สวัสดีครับอยู่กับผมรายการ Cookie RocKer นะวันนี้ผมก็จะมาสอน การลง texture pack นะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะว่าเป็นยังไงนะก็ texture pack ของเราของผมก็โหลดมา เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์ไว้ให้นะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนแล้วนะ ผมเข้าเกมแล้วนี้ เป็นอะไรวะหนังเปล่าวะ เดี๋ยวขอตัดเป็นเมื่อกี้ก็เป็นหนังนะของของเพื่อนผมเองก็มาดูเมื่อกี้นะ ก็เลยไม่ได้ปิดนะ นี่ถ้าจะไปก็ลงไว้ก่อนแล้วนะ ให้ดูกันเลย นี่ นะทำไมไม่เห็นข้างล่างก็ผมตัด ส่วนหน้าจอตรงนี้นะ จะไม่เห็นนะใช่มัน ก็แรกมันจะเป็นแบบนี้นะ แบบไม่ตอนนี้จะเป็นว่างๆเลยนะ แล้วก็ให้เรากดตรงนี้ แล้วเรา เราก็ไปเอาที่เราวางไว้นะ ของผมก็วางไว้ตรงนี้ก็ก๊อปมานะ ย้ายมาก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็ออกนะ พอแบบมันไม่ออกตรงนี้ใช่ปุ๊บไม่ไม่ใช่พอมันไม่ออกตรงนี้ใช่ไหมก็ออกฮะ ไม่ใช่ออกเกมนะออกแบบหน้าหลักนะก็ เข้าไปที่เข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็เข้าเข้าใหม่ก็จะเจอแบบนี้ จากนั้นให้เรากดตรงนี้ นี่ แต่ผมจะให้มันเป็นเหมือนเดิมให้ดูอะ แป๊บนึงโอเค พอพอมันเป็นแบบนี้ใช่พอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็กดปึ๊บนะแล้วก็ตกลง เราสักครู่เราสักครู่ แล้วเราก็จะเล่นได้นะเดี๋ยวผมขอไปเปิดเซิร์ฟก็กลับมาแล้วผมก็เปิดเซิร์ฟเรียบร้อยแล้วใครอยากมาเล่นก็มาแล้วเชิญนะ เชิญเชิญนะเชิญ กลับมาแล้วฮะ อ๋อแต่ว่าทำไมแหลกๆนะเพราะว่า ผมไม่ได้ไปปรับนะผมปรับนี่คุณจะลื่น ลื่นยาวเลยนะ ไม่ใช่ปรับแบบนี้นะปรับอีกอย่างนึงนะ นี่ก็ต้องปรับเหมือนกันนะผมไม่ชอบ โอเคเดี๋ยวขอไป เดี๋ยวเราดูของเลยว่ามันมีอะไรบ้าง เออ ใช่ป่าวะ โอเค อีกโหมดหนึ่ง จัดไปของก็ประมาณนี้ นี่จะเจ๋งขึ้นนะแต่แต่ชุดเกราะไม่เหมือนเดิมอะ ชุดเกราะก็เหมือนเดิมอะ เออนะอย่าให้ผมปรับนะ รับรองลื่นปื๊ดแน่นอน นะก็เดี๋ยวดูข้างล่างฮะท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นข้างล่างนะเดี๋ยว ลากลงมา อ่าเห็นข้างล่างกันหรือยังฮะเป็นแบบนี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัว ลาไปก่อนนะคลิปหน้าเจอกันครับผม บายครับ